นี่ถึงเวลาที่เราจะไปขึ้นเครื่องแล้ว เครื่องจะออกประมาณสี่ถึงห้าห้าทุ่มนี่แหละ เราก็เดินไปตามทางจะเดินไกลหน่อย เดินไกลมากๆ เดินยาวไปเลย ตอนนี้ประมาณสามทุ่มกว่า เนี่ยเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเลยเรื่อยๆ ยาวๆไปเลย จนกว่าจะไปถึง gate ของเรา อันนี้เราก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคน เราก็จะมาดูอาหารในยามตีสี่ทุกคน เครื่องออกห้าทุ่ม อันนี้ตีสี่เขาก็จะมาแจกอาหารเราแล้วเนี่ย เป็นไง กินเข้าไปจ้ะ อันนี้ก็มีขนมปังทาเนย ก็อร่อยมากเลยทุกคน มันอร่อยมากอ่ะ อันนี้ก็เป็นอาหาร ก็อร่อยเหมือนกัน อร่อยทุกอย่าง ก็ไม่ได้หิวนะ แต่มันอร่อย มีผลไม้ มีโยเกิร์ตนะ กินไป มีน้ำ อืม จะเลือกเป็นน้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ล หรือชากาแฟก็บอกเขาได้ อันนี้เป็นนม เขาก็ใส่ลงไป แล้วก็กินไปจ้ะ อ่ะ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้เช้าแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว แสงพระอาทิตย์ก็มา สวยมาก ถึงแล้วทุกคน นี่คือแอดิเลด ออสเตรเลียจ้า ถึงแล้ว เรากำลังจะ landing ลงสนามบินแอดิเลด ตืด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  สวยงาม สวยงาม ส่วนใหญ่จะได้นั่งตรงนี้ ได้นั่งตรงปีกมั่ง หลังปีกมั่ง ก็ฟินไปแบบหนึ่งนะทุกคนนะ เห็นไหม โอเคไหม โอ้โห landing แล้วทุกคน ตึง เราก็จะเห็นแล้ว แอดิเลด ออสเตรเลีย ทุกคนเอาฟัง สนามบินจ้า กว้างขวาง แต่ว่าแอดิเลดเนี่ยก็จะเป็นสนามบินที่มีรันเวย์เดียว ก็จะต้องคอยดู คอยรอ ใครจะ take off ใครจะ landing ก็ต้องคอยดูกันไป เห็นไหมทุกคน อืม ถึงแล้ว เราจะถึงแล้วทุกคน ดีงามมากจ้ะ อันนี้ก็เป็นออกจากสนามบินแล้ว เราก็เรียกแท็กซี่ เพื่อที่จะไปโรงแรม อืม นี่คือข้างทางบ้านเขา สวยงามมาก เงียบสงบ ดีมากๆเลย สวยงาม ไม่มีมอเตอร์ไซค์เลยทุกคน มีแต่รถยนต์ รถบัส รถไฟ แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะใช้รถอะไร นานๆจะเห็นมอเตอร์ไซค์สักคัน อ่า แล้วนี่ก็เป็นโรงแรม ที่ใกล้กับสถานีรถไฟมากๆ เราจะอยู่ที่นี่ประมาณเจ็ดวัน ก็เดินไปเนี่ยก็คือข้ามถนนไปก็เจอสถานีรถไฟแล้วเนี่ยสถานีรถไฟ เห็นไหมทุกคน ไรเวย์ เนี่ยข้ามไปก็ถึงแล้ว แล้วเนี่ยทางนี้ก็จะเป็นทางเดินที่เราจะกลับไปโรงแรม มันใกล้มากถ้าใครแบบว่ายังไม่รู้จะพักที่ไหน นั่นเนี่ยมันจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่โรงแรมที่อยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟ รถบัส รถ Skytrain แล้วแต่ใกล้สุดๆ และสามารถเดินไป London Mall ได้อีกแบบง่ายดายมากๆ เนี่ยอันนี้เดินไปตรงเนี้ยนิดเดียวเองก็จะถึงป้ายโรงแรมแล้ว นิดเดียวเลย อืม อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ใกล้มาก คือตรงเนี้ยมันจะเป็นย่านที่สะดวกสบายกับคนที่จะมาออสเตรเลียหรือมาแอดิเลดนี่แหละ สถานที่ท่องเที่ยว